5,000พี่น้องกอง5,000กีบแล้วจ้า5,000กีบ
สองพ่อไผ่พ่อหนัง โลละ400,000โลเท่าไหร่
โล150,000
บือ
เอาโลหนึ่งมาลูก
เบอร์ว่าสั้นแล้วใช่ไหม
เอาโลหนึ่งน้องแม่เจ้าหายน้องลายหลายหลายเติบแล้ว
เมนวะ
แม่บ่ได้ตัวเจ้าได้ลูก
ตัวเฮาระวังรถมัน
บ่ได้ตัวจักลี
ประมาณ300 บาท300 กว่าบาทโอ้ ซอเก็ตไส้ขี้
2 โล 6
เท่าไหร่ก็ โอเค
อันชี้ขีดแล้ว
ได้เรื่องได้เรื่อง มันนักน้ำมันก็พอแห้ง
บ่
อีบทตัวอย่างบ่ลูก มันอ่อนอยู่บ่เอาเครื่องโลกก็ได้
อันนี้ผักหวานธรรมศาสตร์ผักหวานหลงผักหวานผู้
เอาพี่น้องเอ้ยครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าเนาะ หลังจากมื้อนี้ที่เฮาไปผูกแขนไปน่ะยินดีน้ำน้องลาตีหรือว่าไปงานแต่งนั่นแหละเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปเวียกไปงานเลยมื้อนี้ก็ได้มารับลูกสาว
สวัสดี
แล้วก็สิพาเพิ่นลงไปลิ้นในเมือง ไปกินของเพิ่นมักแล้วก็ ก่อนอื่นก็สิแวะตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย แวะตลาดอันน่ะสามัคคีไซอยู่สะหวันนะเขตนี่ ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า เห็ดปวกมาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนประเทศไทยนั่นแหละ เห็ดมาแล้วฝนตกเห็ดก็มา เดี๋ยวมาเบิ่งว่า <laughs> ราคาน่าจะสูงลิ่วเนาะ ถ้าแพงหลายเขาก็อาจจะบ่ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มันพอฟังพอกินเขาก็ สิซื้อมาฝาก ไปตู้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกัน มาดูมา ไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันนะเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ในกินในอยากอยู่ตลาด อันนี้แหละบ่เตียงเคยมาแต่เก่าก็มาซื้อ เรื่อยอยู่ แต่ก่อนพี่น้องเอ้ย พอมันมีแนวกินนะครบครัน แนวอาหารป่าอาหารดงก็มีเนาะ แต่ว่าอยู่ในเมืองแต่ว่ามีเบิดพี่น้องเนาะ <coughs> ไป สิมีหรือบ่
แว่นี่บ่เอานี่แพง
จ้า ผู้ชายบังก็ยังเห็นอยู่ ลูกบังไว้ก็ยังเห็นอยู่เนาะเจนนี่
แล้ว60,000 กีบเด้อปลาใหญ่นี่เด้อแล้วแล้วแล้ว
เอา เล่หรือบ่นี่ ท่านได้เล่คือสิกว่านี้อยู่เนาะ ปลาใหญ่
มันก็จากไปแล้วมันดีนะจ๊ะขอบคุณค่ะ กอง5,000พี่น้องกอง5,000 กีบเด้อจ้า5,000 กีบ
สองกองชิปก็ได้บ่
อันนี้เรา50ค่ะ
เพราะ เป็นพ่อพาย โลเท่าไรไม่เห็นเพราะ พ่อพายพ่อหนัง โลละ400,000ไป400,000พี่น้องเลย ปลารส
ปลารสลูก
โลเท่าไร
โล150,000
บือ
เอาโลหนึ่งบ่ลูก
เออว่าสั้นแล้วใช่ไหม
เอาโลหนึ่งน้องแม่เจ้าหายน้องลายไหลไหลเติบไหล
เมนวะ
แม่บ่ได้ตัวเจ้าได้ลูก
ตัวเฮาระวังรถมัน
บ่ได้ตัวจักลี
เออ เอามาจะใช้ยังมีอยู่ปลารสปลารส
ลูกชมปอย
โอ้ให้หน้าบ่
เออชมปอยน้อย
มาให้แม่ตู้กันเอามากิน
ให้แม่ตู้มากินตาเด้อเด้อคือบ่เอาหัวช่องลูก
ไว้พอแล้ว มันให้ไปได้เลย ลายดีเนาะ
ลายแม่จะเอาตัวจะไปเพียง ตื้มให้พ่อนะแม่ขายเครื่อง
เติมพ่อเติมเล็กโตหั่นน่ะ
ตื้ม3-4 โต
โอ้ ปลารถแล้ว
ตื้มพ่อ ใจดีได้แม่
โอ้ขอบใจขอบใจ เจ้าเจ้า บังบังดัง บังดัง ฮะ มีจานเดียวนี่ โอ้ย มันจะกินได้อยู่บ่เอ้ย ฮะ รู้ยังว่ามันบ่มีหมูมีหยังมัน
150,000
150,000เอาบ่ 150,000ประมาณ300 บาท300 กว่าบาทโอ้
200
เฮ็ดปวกยังนี่
เห็ดปวกขาวว่ะ
ขูดให้เรียบร้อย
แม่น
แถมผักติ้วอยู่บ่
แถม
แถมก็ได้มา พี่น้องเอ้ย บ่กล้าแกงดอกนี่เชื่อเมื่อปิ้งตำเอา แพงกระดอกกระเดี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ย ไป ไปบ่ไหวหรอกเจนี่บ่ไหวว่ะ เจนี่ บ่ไหวมันแพงโพดเจนี่เนาะ แพงกระดอกกระเดี่ย แพงกระดอกกระเดี่ย150,000 กีบ มาดูมา ตุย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  ตุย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 ตึง ตึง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  ตึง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  แต่จะดีล่มนะฮะมื่นนะ มาพี่มาพี่ ใช่หัน อ๋อเครื่องหวานนะนี่ ของหวานนะนี่ ของหวานของหวาน โอ้ย โอ้ย จมยัง เฮ้ย จมยังยาย จมยังยาย ยาย ตึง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  ตึงตึง ฮัลโหล ชนชนชนเพิ่น นี่เห็ดโป๊กอันนี้เห็ดโป๊ก ถุงเท่าไรอันนี้
โลหนึ่ง450,000
โลหนึ่งบ่นี่ ปื้ยพี่น้องเอ้ย โลละครึ่งล้าน น้อยโคตรโพ โลละครึ่งล้านไปเมื่อไปหาเห็ดปวกมาขาย ลงแล้วพี่น้องไอ้วังหันโล700,000ให้มันลงโลละแสนก็จะหาซื้อกิน แพงดีหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  ผมไปก็ยาทางนี้ บ่ไหวไปทางนั้นนะบิวเอ้ย
ไปมุ่งเช้านะ
ผมไปก็ยาลูก เรียนบ่ไหวแล้วพ่อบ่ไหวแล้วไปทางนั้นนะ ยอมแล้ว ฮะเจนี่ ยอมไปทางนั้นน่ะเนาะเจนี่เนาะ ใช่ ชื่อเล่นบ่มาตู้ตอนตู้เม ฉันยังนะ ปลาเบิดจะได้ปลาบ่ เอาบ่ปลาหนอกปลานิน เออโด ไป ฮะ
มันมัดจังมันน้อง
ประมาณเตรียมมาจากล้านหนึ่งไปแถวนั้น <laughs> เออ โหดเหี้ยมอำมหิต บ่มีเงิน
ยังเลยเหรอ
โลเท่าไหร่
55,000
55พุ่นเอาตัวน้อยๆก็พอ
เดี๋ยวไปร้านมานำ เอาสองตัวบ่
เออสองตัวก็พอละ โอ้ย สอเก็ตไส้ขี้
2 โล 6บ่เตียง พอบ่เอาสามบ่
พอแล้ว
2 โลกับ110,000 6 กรัม 33 143,000
โอเค
เลยเอา140,000ก็ได้
ซอเก็ตใส่ขี้
พากันมาแต่ดองบ่นี่
แม่นมาตะดงก็ได้มาซื้อแนวกิน
พอมีแต่คุณหล่อๆมาเป็นครอบครัวเลย
โดย จ้าไป ไปซื้อมาเอา ตัวเท่าไหร่ก็
หาไก่ลาดสดเอาว่า อันนี้ไก่ลาดสดไป
เอาตัวหนึ่งก็ได้ไหมตัวหนึ่ง
ไก่ลาดสดเอาบ่
ฮะ ตัวเท่าไหร่ก็
160,000 150,000
อ๋อ
เอาไก่ลาดไก่บ้านได้
มันเป็นในนั้น บอกแล้ว
อันนี้ไก่ลาด
ฮะ ไก่ยังชาน่ะนะไก่ลาดปลอมมันน่ะ โอ้ย
เอาสองตัวนะ
บ่เลยบ่ใจเย็นกว่าเจ้าก็ได้ เออ เบิ่งลาดลาวก่อนมันเป็นอะไร ไก่ปลอมก็แซ่บคือกันนะวะไอ้เนาะไก่ปลอมมันก็ได้ถือกว่า ปลอม พอแล้ว ตัวเท่าไรแหละ ปลอมไม่ได้แท้ ของแท้ป่ะ ของ ตัวหนึ่งพอตัวหนึ่งพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว มันกินมาบดเลยชื่อมากินนะนี่นะ
บ่ซอยบ่
มาเอา หาเงินก่อน
คนละไทยอยากให้ซอยคนละโต้คนละโต้มาดิ คนละบัดนี้
ของเจ้าบ่มีปลอมบ่
บ่มีได้มีแต่ของแท้เลย
โอ้
ราคา150,000ของปลอม
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
มันบ่มีเงินเด้อเงินเบิดเด้อ
ซอยตัวหนึ่งก็ควรได้เด้อ
พอแล้วเบิดเงินละ เอาของปลอมนี่แหละมันของประเทศมันบ่มีเงิน อะไรก็
80
พอแล้วพอแล้วฮะ เอาเด้อขอบใจขอบใจ ซื้อมากินซื้อนะ โดยขอบใจขอบใจ มา
เอาปลาเลย
ฮะ
ซื้อปลา
ปลาเราจะมาเอาก็ได้มา ฮะมาสิหิวมาใช่ไหม มาเราจะมาเอาก็ได้ปะ ปเรกปโรประ
ทางงานจะร่มที่นั่น ร่มหัวปลาพืช กลางร่มมือหา
ฮะ
ออกใหม่มันบ่แซ่บอันนี้มันแก่แล้ว
เห็ดเพาะ
ไปก่อนเด้อจะพาออกมาหาเราเด้อ
แมงแคง แมงแครงแมงแครง จะกองเท่าไหรเนาะ
แสนหนึ่งเบา50แสนหนึ่งนี่เบิด
เท่าไหร50
เด้ อันนี้ไม่แค่ขอบบนแขกคือหยังนี่
แซ่บเลย
เออจะลองเบิ่งเบา เอาก็แสนแหละเนาะ90ก็ได้รุดหาย3 ขีดนะ
อันนี้บ่ปนบ่
เออเขาสิปนให้เจ้าเราก็จะอยากปนก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้
เออแสนหนึ่งก็ปนให้เจ้าดอก
เออ โอเค
อันชี้ขีดแล้ว
ได้เรื่องได้เรื่อง มันนักน้ำมันก็พอแห้ง
บ่ เจียวบ่เจียว
อันนี้50แล้วว่ะ
แมน
ตัวใหญ่นี่แสนนึง
แมนอันนี้ได้จ้ะ
ตัวนี้แสนนึง
ขอแถมพ่อซื้อรถขอแถม50อันนั้นนะ เออ
แถมสองตัวนึง
ป้าโจ
โอ้ย
ยุบ
ไปลูกไป กินอะไรกินอะไร จะกินเห็ดเพาะนี่ ขายได้แค่ไหน
โลหนึ่งอัน 400,000
อีบทตัวอย่างบ่ลูก มันอ่อนอยู่บ่เอาเครื่องโลกก็ได้ หนังบ่
ด้วยนะ ก็ได้แค่
อ่ะกระนังและเสพเนาะ สร้างว่า
ขาวๆ
เว้ยขาวก็ แข็งๆกินแล้วตัวแตกตัวแตนนะ
คนกินบ่เบิดเขาตู้เย็นออกมากินต้องเขาใหญ่ละ
ครึ่งโล 100,000 กีบ200,000 กีบ โอเคไป ไปลูกไปผักหวานได้ชนะ ผักหวานขายได้แล้วพ่อ
กองละ10 กองละ20บอกแล้วก็บ่ได้เทกว่าที่กองละ20
ฮะ เท่าไรอันนี้เช้า
20
อันนี้ก็เช้า
แม่นอันนี้ก็20เอาซ้ำอันนี้50ก็ได้
อันนี้คือน้อยอันนี้คือลาย
ใบมันคือต่างกัน อันนี้ผักหวานธรรมศาสตร์ผักหวานดงผักหวานภู นี่นะ
อันนี้ผักหวานยังไงนี่
อันนี้นะผักหวานดงผักหวานภู
เอา 50,000 สามกล่อง50
ใบมัน ที่แข็ง
ผักหวานยังไงน่ะ ผักหวานปลูกอ่ะนะ
ผักหวานปลูกแต่มันหัก ยอดน้อย
แมงวันเขาเก็บน้ำปูแมงวันทาทองทองนั่นนะ
หมักไผ่หมักมัน บางคนหวานปลูก
ฮะ บ่โอ้ขอบใจขอบใจ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ พอได้ช่วยกันได้เหรอว่า ข่อยช่วยเจ้าเจ้าก็ช่วยข่อยนั่นแหล้ว บ่ บ้านไหน
เป็นแห้งแน่
อ๋อเอ็ดผู้วงหัน โดย โต ไป พี่น้องเอ้ยพอแล้วบ้านนี้ พอแล้วพอแล้ว บ่ไหวแล้วเบิดเงินแล้วเมื่อ ป้าติบเข่าเราก็คักแท้ พอวิว เนาะ ติบ ผมคือเหลื่อมคักแท้น่ะ อันเท่าไรน่ะ ตัวน้อยน่ะ <laughs> ติบเข่าไม่คือยุ่งบ่ <laughs> โอ้ปะ ไปไวไวไว ไวไวอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
ขอนั่งนั่งใกล้เลย
ฮะ
ขอนั่งดิ้ว
ไปพี่น้องเอ้ย พอเตียงขอโตพาลูกไปกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้แล้วก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็เมื่อบัดนี้เนาะพักผ่อนบืนก็ลุยงานต่อ มื้อนี้ก็เป็นว่ามื้อพักผ่อนนะมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พาทาง ครอบครัวเนาะไป เลาะไปลิ้นแล้วก็ไปงานแต่งมื้อนี้ก็ได้หยุดเลยบ่ได้ไปเวียกไปงานพี่น้องเอ้ยปืนจึงลุยใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ พอเตียงขอตัวเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยมาซื้อในกินแนวอยากอยู่ตลาดสามัคคีไซอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยได้ เห็ดปวกกับเห็ดเพาะมาแกงสู่ตู้แม่กินนะพี่น้องเนาะ แพงแพงพี่น้องเอ้ยมันยังใหม่อยู่กะ ซื้ออย่างละน้อยอย่างละน้อยบ่กล้าซื้อหลายนะพี่น้องเนาะ ให้มันได้ออกหลายๆกันจะกินพี่น้องเอ้ยไปสำหรับคลิปนี้พอเตียงขอตัวเดินทางก่อนอยู่ดีมีแห้ง เพื่อสักครู่ทุกคนสบายดีพี่น้องเอ้ย โดย